ใช้พืชสมุนไพรลดสารเคมีชีวีจะปลอดภัยนะเจ้า ตั้งกำลังเกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมกหรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมกรณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
นนทรีกำลังดอกบานไม่ช้านานก็จะมีดอกใหม่
ขอเชิญครอบครัวมก.ปิ๊กบ้านตึงคณะทำงานภาคประชาชนผู้ฟังครอบครัวมก.ผู้ที่สนใจร่วมกิจกรรมปลูกเก้าไม้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อปรับภูมิทัศน์สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่เกียมเปิดกาดหน้าสีเขียวครอบครัวมก.ต้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้และร่วมอนุรักษ์พันธุ์ไม้ไทยตึงราชพฤกษ์รวงเพิ่งปีบกาสะลองชงโคผักเสี้ยวบะขามป้อมบะขามเป็นต้นในวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่มิถุนายนพุทธศักราช สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มปลูกเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีและเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา พระซุมกลุ่มกัดหน้าสีเขียวครอบครัวมก เสร็จแล้วกินข้าวตอนเตกันสนับสนุนกล้าไม้โดยศูนย์เพาะชำกล้าไม้เจียงใหม่ร่วมปรับภูมิทัศน์โดยเทศบาลเมืองแม่โจ้แล้วปักกันนะเจ้าที่สถานีวิทยุมก.เจียงใหม่บ้านแม่แก้ดน้อยตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่โทรศัพท์เอิ้นหากันก่อน ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สอง แปด สถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อศาสตร์แห่งแผ่นดินถ่ายทอดองค์ความรู้เกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะ ขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนช่วงเศรษฐกิจพอเพียงสู้โควิด สิบเก้า โดยการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่เก้ามาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตเดินทางสายกลางเปิ้งตัวเก่าเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า
อยู่อย่างพอ เพียงหาเลี้ยงตั้งต้องตั้งปากองค์ป้อทรงฝากพระราชดำรัส ฮือมา ในนามีข้าวในน้ำมีป่า มันหิมันหาเงินคำไหลมา บ่ขาด
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ตันปิ๊กมาพบกับรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพเหมือนเช่นเคยก็วันจันทร์และวันการหกโมงเกิงแผ่วเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ในระบบ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอ kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็เข้าฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เจ้า อาเช้าช่วงนี้เราไปพบกับวิทยากรกันดีกว่าในรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า ท่านฟังเจ้าตอนนี้เราอยู่กับคุณศรีไพสุภานะเจ้าก็เป็นเกษตรกรลูกค้าธกส สาขาเมืองแกนอยู่เลขที่สิบเอ็ดหมู่สามตำบลแม่หอพระอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้ามาอู้คุยกับท่านผู้ฟังครอบครัวมก.เฮาตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกกับข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะเจ้าและก็คุณศรีไพสุภาก็เป็นประธานศูนย์เฮียนฮูต้นแบบธกส บ้านเพิ่งนะเจ้าตำบลแม่หอพระอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่โดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเราไปอู้คุยกับเปิ้ลกันดีกว่าในช่วงนี้สวัสดีเจ้าคุณศรีไพเจ้า
สวัสดีเจ้า
เจ้า เจ้าคุณศรีไพสุภานะเจ้าลูกค้าธกสเฮาก็อยู่บ้านเพิ่งเนาะตำบลแม่หอผ้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ลูกค้าธกสเฮาที่น้อมนำในเรื่องของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบธกสบ้านเพิ่งนะเจ้า มีที่มาจะได้เฮาถึงตั้งศูนย์เรียนรู้ตรงนี้ขึ้นมาถ่ายทอดความรู้ให้เกษตรกรผู้สนใจกันกับเจ้า
เจ้าตอนแรกเนี่ยค่ะเป็นผู้บริหารของบริษัทกาสวนแก้วเจ้าทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรบุคคลเจ้าของบริษัทกาสวนแก้วค่ะแต่พอดีเนี่ยจังหวะที่โควิดเข้ามาค่ะ อ่าข้าเจ้าก็มองว่าถ้าขืนเป็นนี้ต่อไปเนี่ยถ้าแบบกลับรังปิ๊กมาอยู่บ้านเกิดเนี่ยนะเจ้ามันก็คงจะ คงคงจะแย่นะเจ้าคงบ่มีอันบ่มีอาชีพรองรับเจ้าก็เลยปิ๊กมาอยู่บ้านค่ะแต่จริงๆแล้วปิ๊กมาอยู่บ้านตั้งแต่ปีห้าแปดเจ้าปีห้าแปดนี่ก็เป็นเออมาช่วยศูนย์เรียนรู้ของธกสต้นตัวเพราะว่าศูนย์เรียนรู้ที่อยู่ใกล้ๆบ้านจ้ะแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยเอ่อพอวันที่สามมีนาปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะเอ่อทางหน่วยงานราชการเนี่ยก็สั่งให้ปิดศูนย์การค้าในแต่ศูนย์ค้ากาสวนแก้วเขาเจ้าก็เลยปิ๊กมาอยู่บ้านจ้ะมาอยู่บ้านก็เลยเออมามองว่าจะประกอบอาชีพอะไรอย่างดีจะมาเป็นเกษตรกรเนี่ยจะปลูกอะไรอย่างดีนะเจ้าเขาเจ้าก็เลยตัดสินใจปลูกโกโก้ค่ะ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็บ้านเนี่ยอยู่ใกล้กับศูนย์เรียนรู้เจ้าก็เลย บ้านเนี่ยปกติเป็นฐานเรียนรู้เรื่องเอ่อบ้านนี้มีรักปลูกกินเองเพื่อห่วงให้ความรู้เกษตรกรที่เป็นสมาชิกของธกสอยู่แล้วจ้ะที่จะต้องปลูกผักคนเดียวเพื่อเพื่อเอ่อเพื่อให้เข้าไปสู่ของเศรษฐกิจพอเพียงเองนะเจ้า
เจ้า
ค่ะ
เจ้า
ทีนี้เนี่ย พอตัดสินใจปลูกโกโก้ค่ะก็มองว่าโกโก้เนี่ยมันเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่เกษตรกรเนี่ยมือใหม่เนี่ยพระเจ้าน่าจะลองทำพอแล้วเผื่อว่าเอ่อมันจะให้ ผลผลิตได้รวดเร็วตามเวลามันเองนะเจ้าซึ่งก็ตัดสินใจถูกค่ะ ปลูกโกโก้ภายใต้พันธสัญญา ของ ยู เอส สิบแปด ค่ะสายพันธุ์ของ ยู เอส สิบแปด ทีนี้เนี่ยก็ปลูกมาช่วยยันตอนนี้ปลูกได้ประมาณสองปีนะเจ้า ค่ะแล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อให้ความรู้กับเกษตรกรที่สนใจที่จะปลูกโกโก้ตัวเองนะเจ้าแล้วก็ที่ที่ที่บ้านเนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้และขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้น้อมนำเอาคำว่าศาสตร์พระราชามาปรับใช้ในชีวิตหลังจากที่โควิดกำลังเอาเนี่ยนะเจ้าก็มีการปลูกปุ๋ยคนเดียวเจ้าที่ที่ที่ศูนย์เรียนรู้เนี่ยจะให้ความรู้เรื่องการทำปุ๋ยทำปุ๋ยหมักคนเดียวนะเจ้าโดยการเก็บใบไม้ค่ะเก็บใบไม้แล้วก็ทำปุ๋ย แล้วก็มีการกั้นน้ำเพื่อทำฝายน้ำล้นเพื่อให้พื้นที่บริเวณพื้นที่บริเวณรอบๆศูนย์ของเราเนี่ยมันมันมันชุ่มฉ่ำเองนะเจ้า
เจ้า
และในขณะเดียวกันได้ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะเพื่อที่จะเอาปรับดิน เอาปรับดินแล้วก็เพื่อที่จะเอาเอามาใช้แทนเคมีนะเจ้าก็คือที่ศูนย์เนี่ยจะจะจะไปใช้จะไปใช้เคมีเลยเราจะจะเป็นอินทรีย์ทั้งหมดนะเจ้า ปลูกโกโก้ไปประมาณหนึ่งร้อยต้นค่ะในศูนย์เรียนรู้ของเราเนี่ยก็จะจะจะบอกถึงว่าเอ่อการปลูกพืชยืนต้นเนี่ยถ้าเรามีการถมดินจะแน่ให้
เจ้า
ดินเนี่ยมีชีวิตจะดินเนี่ยจะทำให้เป็นเป็นปุ๋ยเป็นในที่ตัวเนี่ยต่อใบไม้ที่เราเอาใช้ถมดินในขณะเดียวกันเราก็ใช้ขี้วัวในปริมาณที่เหมาะสมเพื่อที่จะทำให้ ใบไม้เนี่ยย่อยสลายและกลายเป็นปุ๋ยเองนะเจ้า
เจ้า
ค่ะ แล้วก็ที่ศูนย์เนี่ยก็จะในในช่วงระหว่างที่ที่เป็นช่องว่างที่ปลูกโกโก้เราก็จะปลูกผักกินคนเดียวเลยเราก็จะปลูกตังถั่วปลูกผักกาดปลูกหอมป้อมปลูกอะไรที่เรา เราเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยจ้ะแล้วก็ปลูกเขากินคนเดียวค่ะ
อืม เจ้า
ในการมาทำเดียวกันเราศึกษาเรื่องการต้องพึ่งพาตัวเก่าเขาว่าเขาว่าเศรษฐกิจพอเพียงก็คือต้องพึ่งพาตัวเก่า
<chuckles> เจ้า
เอ่อบอกตัวเก่าว่าถ้าเงินเดือน ตอนที่เราอยู่เป็นผู้บริหารอยู่ในเงินเดือนเราสูงขนาดนี้แล้วเราจะต้องมากินเงินเดือนต่ำเมื่อที่เป็นกินเงินเดือนของประกันสังคมนะจ๊ะ
เจ้า
ซึ่งเงินเดือนของประกันสังคมเป็นเบี้ยชราของประกันสังคมที่กินเงินเดือนแค่สี่พันกว่าบาทนะจ๊ะ
อือ
ก็เขาจะไม่อย่างไรเพื่อที่จะใช้ชีวิตของเราให้มันเปลี่ยนจาก คนกินเงินเดือน เยอะๆค่ะหลายๆหมื่นมากินเงินเดือนแค่สี่พันปลายใช่ไหมจ๊ะเราจะเนี่ยเอ่ออาชีพเราจะต้องทำอะไรอย่างพ่องที่มันจะง่ายให้เราอยู่ได้แล้วมันสามารถ
เจ้า
แบบต้องแบบต้องพึ่งพาเคมีนี่นะจ๊ะก็คือดูแลสุขภาพมาโดยเพราะว่าอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยอายุห้าสิบห้าแล้วเนี่ยก็คือมันต้องหันเข้ามาสู่ในเรื่องของการ
เจ้า
ดูแลสุขภาพตัวเองนะจ๊ะ
เจ้า
ก็คือต้องปลูกผักกินคนเดียวตลอดระยะเวลาที่ที่ที่เออร์ลี่มาเนี่ยก็ก็คือจะใช้ชีวิตอย่างนี้ค่ะโดยเอาศาสตร์พระราชามาปรับใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะก็คือมีการทำน้ำยาคนเดียวค่ะน้ำเอาทำแชมพูคนเดียวสบู่คนเดียวน้ำยาซักผ้าน้ำยาล้างจานเนี่ยก็คือผู้ยาใช้ผลิตภัณฑ์จากคือใช้พืชผลทางการเกษตรของเราเนี่ยใช้บกกูด
เจ้า เจ้า
เอามาแต่งแชมพูเนี่ยจะบุกดอกอัญชันเนี่ยจะ แล้วก็คือคือเอาทุกอย่างก็คือเอามาจากธรรมชาติเอามาจากสิ่งที่บรรพบุรุษสอนเราเนี่ยจะ
เจ้า
ดังนั้นค่ะเอาน้ำขี้เถ้า มาแปลง
อืม
น้ำยาซักผ้าเนี่ยจะเอามาแปลงยาล้างจานเนี่ยนะจ๊ะคือทุกอย่างเนี่ย
เจ้า อืม เจ้า
สามารถสามารถคือคือเพราะว่าลงทุนไปในราคาแบบถึงสองร้อยเราสามารถ แปลงได้ให้มันใช้ได้ถึงสองปีเนี่ยนะจ๊ะ
โอ้
เอาบกกูดมาคือบกกูดว่าถ้าอย่างสมมติว่าหน้านี้ถ้าบกกูดเริ่มเยอะ
เจ้า
เราก็จะเริ่มทำค่ะเราก็จะเริ่มเอาบกกูดเนี่ยมันดัดแปลงบกกูดเนี่ยจะเป็นอันที่สามารถ แปรรูปได้เยอะมากก็คือแปรรูปได้ได้ประสิทธิผลได้เยอะค่ะได้เยอะโดยเฉพาะเรื่องการแปลงน้ำยาซักผ้า
เจ้า เจ้า
ใช้บกกูดตัวเนี่ยนะคะใช้ที่เตาได้ตัวเองนะจ๊ะและแต่เรากับเรามีน้องถ้าเราจะต้องใช้หัวเชื้อ
มี เจ้า
เอ่อน้ำยาซักผ้าแต่เอาใจของเปิ้ลและเปิ้ลบอกให้เขาว่ามันจะได้สาวลิตรหน่อยแต่แต่พอทำจริงๆเขาได้เกือบสองร้อยลิตรเลยค่ะ
เจ้า เจ้า
ค่ะแล้วเราของว่าใจได้มือ แล้วก็เป็นอันตรายต่อ ชีวิตของตัวเองจะประหยัด
เจ้า
เยอะมาก ค่ะ
<laughs> เจ้า
จะประหยัดมากค่ะไอ้ตัวนี้เนี่ยก็คือถ้าสมมติว่าเราเรียนรู้ว่าการพึ่งพาตัวเราตามที่ศาสตร์พระราชาตามที่คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งในหลวงรัชกาลที่เขาต้นบอกเข้ามา
เจ้า
เขาจะรู้ค่ะว่าคำว่าวิกฤตอาหารณวันนี้เนี่ยคำว่าวิกฤตอาหารถ้าสมมติว่าเราสามารถปลูกผักทุกอย่างเก็บเมล็ดพันธุ์พืชทุกอย่างมาเขาไว้เนี่ย เขาก็ต้องพึ่งพาใครเลยค่ะเขาก็ต้องไปจ่ายกาดเขาจะจ่ายกาดแค่เฉพาะว่าเราต้องการเนื้อ
เจ้า
ต้องการหมูเนี่ยนะคะก็เท่านั้นค่ะเพราะดังนั้นเนี่ยเราก็ปลูกคนเดียว
เจ้า
ค่ะพอปลูกเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาจะจำเป็นต้องขายเพราะว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องหารายได้แล้วคือรายได้แค่สี่พันสามจากเงินประกันสังคมเนี่ยมันดูแลตัวเราได้เราจะเน้นไปในเรื่องของการแจกชาวบ้านจ้ะให้ชาวบ้านคนเอาแต่ชาวบ้านเอาแลกเปลี่ยน
เจ้า
เอาแลกเปลี่ยนสมมติว่าร้านอาหารในเมืองจ้ะ
เจ้า
ร้านอาหารที่อยู่แถวๆบ้านเขาก็เขามีอะไรอย่างเขาก็ไปแลกของเพื่อนเพื่อนก็เอามาแลกของเรา
อืม
เนี่ยจ้ะเขาอยากกินอาหารอร่อยอร่อยเขาก็เอาผัก
เจ้า
ของเราเนี่ยซึ่งมันปลอดสารพิษไปแลกของเพื่อนซึ่งเพื่อนยินดีอยู่แล้วเพราะว่าเพื่อนจะต้องการใช้ผักปลอดสารพิษของเราอยู่แล้วเองจ้ะเราใช้วิธีแลกเปลี่ยนเอา
เจ้า
ก็จะบอกใช่ค่ะ
<laughs> บ่ใจ๊สตางค์เลยเนาะ
ไม่เสียสาย
เจ้า
เจ้าเจ้าก็คือคือเขาแบบมีความจำเป็นแล้วนะวันนี้คือมันแบบต้องใช้สตางค์ละค่ะ
เจ้า อืม เจ้า
เขาแบบได้ เขาเขาว่าที่เขาแต่เขาเนี่ยมัน มันมันตอบโจทย์ได้ทุกเรื่องนะคะมันตอบโจทย์ได้ทุกเรื่องเพราะว่าเราสามารถเขาก็ต้องไปซื้ออะไรอย่างเลยสบู่แชมพูทุกอย่างเขาแต่งคนเดียวเขาหมด
เจ้า
เขาก็ต้องซื้ออะไรอย่างเลย พอพอมันพอเราพอเราแต่งคนเดียวเขาเดือดร้อนเลยมันมันปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
เจ้า
อย่างมันเป็นแชมพูมันก็ค่ะไปมือเขาไปมือนี่มันก็มีเยอะแยะ
ค่ะ
เนี่ยจ้ะ
เจ้า
บกรูดมันก็มีเยอะแยะค่ะดอกอัญชันก็มีเยอะแยะเนี่ยค่ะ
เจ้า
พอเขาแต่งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะจะบ้านตัวเองเขาก็ได้บุญนั่นแหละค่ะ
แม่นเจ้า
เขาก็ได้บุญในส่วนตรงนั้นด้วยจ้ะ
ก็ เจ้า
ค่ะ
ก็พยายามเปิ้งตัวเก่าแต่เลยนะเจ้า
เนี่ย
ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่เก้านะเจ้า
ค่ะ
ซึ่งต้องถือว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ก็ทำให้อดีตผู้บริหารของบริษัทเอกชนปิกมาเปิ้งตัวเก่านะเจ้า แล้วก็พยายามที่จะเปิ้งตัวเก่าขึ้นได้นะเจ้า
ใช่ค่ะ
ในที่สำคัญก็จากที่บ่เคยทำการเกษตรก็เริ่มมาเรียนรู้เนาะ ตอนนี้ปลูกโกโก้จ้างละอีเนาะเจ้าเนาะ
เจ้า
เจ้า
ปลูกโกโก้แล้วโกโก้ข้าวเจ้างามนะเจ้า
อ๋อ
ปลูกโกโก้ข้าวเจ้านะโกโก้ข้าวเจ้างามเป็นที่ชูหน้าชูตาของเจ้าของบ้านเจ้า
เจ้า
เพราะว่ามันก็ไม่กล้าเจ้าปีมันปลูกได้ปีสองทั้งทั้งที่มันเอ๊ะมันไม่ได้กินปุ๋ยเคมีเหมือนเหมือนคนอื่นเลยนะเจ้า
เจ้า
กินก็ขี้งัวปีไหนให้กินเพื่อเดียวพอ
อ๋อเจ้า
เจ้า ปีไหนให้กินเพื่อเดียวพอแต่เฮาห่มดินมันก็คือเฮาเอาใจใจดูแลต้นเนาะทีนี้เนี่ย
เจ้า
เขาบอกต้องเขาบอกต้องเอาเคมีไปไปรังแกเปิ้นเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเคมีให้กินมันอยู่ง่ายกินเคมีถูกไหมคะแต่ถ้าเราเอาอย่างสมมติว่าเขากินผลไม้เองนะคะเขากินมังคุดเหลือเองนะคะเขาก็เอาไปให้เปิ้นกินด้วยเขาก็เปลือกเปิ้นกินเขากินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปให้เปิ้นกินด้วยหมายถึงว่าให้โกโก้กินนะจ๊ะเปิ้นจะกลายมันจะกลายกลายเป็นปุ๋ยในตัวถูกไหมจ๊ะ
เจ้า เจ้า อ๋อ เจ้า ต้องเอาไปหมักก่อนก่อเจ้า
จ้ะ
เปลือกอัน
เออแต่ต้องค่ะแต่ต้องค่ะเอาเอาเอาไปไว้ที่ต้นนั่นแหละค่ะแล้วก็เขาใช้จุลินทรีย์จากข้าวแฝงที่เขาแฝงคนเดียวนี่นะจ๊ะแต่ว่าพ่อเปิ้นจะไม่อยากกลายเป็นปุ๋ยคนเดียวเปิ้นจะ
เจ้า เปลือกผลไม้อย่างต่าง
ค่ะแล้วเขาก็โก้เป็น
ๆ เนี่ยเจ้า เอาก็ไว้ในส่วนโกโก้
แบบแม่นแม่นแม่นค่ะพักไม้ใช้ตัวอย่างที่เขานี่เขาก็เป็นการแยกขยะเป็นในตัวถูกไหมคะก็คือลดปริมาณขยะบริหารจัดการขยะเป็นในตัวค่ะ
เจ้า อ๋อ
ขยะเขานี่จะได้แบบต้องมีอะไรอย่างนั้นจะได้แบบต้องมีที่มันเป็นทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะเพราะว่าอย่างนั้นเขาก็เอาไปแต่งปุ๋ยหมดนะเจ้า
แม่น เจ้า เจ้า
ก็คือแม้แต่น้ำแข็งโกโก้มันคือกินน้ำแข็งเจ้าโกโก้ต้นไหนกินน้ำแข็งก็จะงามค่ะ
อ๋อ เจ้า
เจ้า ก็คือทุกอย่างแบบต้องเอาไปสร้างค่ะอย่างสมมติว่าเราจะเอาตัดหญ้ามันก็จะเอาตัดหญ้าเขาเอาหญ้าที่เขาตัดนั่นนะฮะเอาไปห่มดินฮะมันจะกลายเป็นปุ๋ยแบบ
อ๋อ เจ้า เจ้า
ก็คือแบบต้องแบบต้องขนเอาหญ้าขว้างนะมันก็แบบเป็นการเฮาถูกไหมจ๊ะ
เจ้า
อ่ะเอาตัดหญ้าให้เขาเอาฝังนะเขาเวลาเขากวาดไปไม้เขาก็ใส่ให้ค่ะเอาใส่ถุงต้นมันนั่นนะจ๊ะ
เจ้า
จะได้ปุ๋ยเข้าไปในตัวจ้ะเขาก็บริการจัดการตรงนั้นค่ะ
เจ้า อ๋อส
และโกโก้มันเป็นไม้ป่าค่ะมันเป็นไม้ป่าที่มันแบบต้องการน้ำมากมายค่ะมันเป็นไม้ป่าที่ดูแลง่ายและอย่างนี้มันร่มรื่นค่ะเขาปลูกโกโก้ก็เหมือนกับเขาปลูกป่า
เจ้า อืม
ค่ะเพื่อความชุ่มชื้นภายในบ้านก็ทั้งอย่างหนึ่งมันมันแปรรูปได้ค่ะ
เจ้า เจ้า
มันเป็นมันเป็นมันเป็นต้นไม้ที่แปรรูปได้แต่แรกเนี่ยครับสงสัยว่าเอ๊ะเกษตรกรมือใหม่อย่างเขามันจะหน่วยก็หาแอบก็ปีปลายก็หน่วยแล้วแบบพอหน่วยเสร็จเรียบร้อยพอหน่วยเสร็จเรียบร้อยเขาก็มองว่าถ้ามันหน่วยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าเขาแบบบาบาบาแปรรูปบาฝึกแปรรูป
เจ้า <chuckles> อ๋อ
เห็นหน่อยถ้าเกิดต้นซื้อของเขา ใครจะซื้อของเราเองอะจ้ะ
เจ้า
ก็เลยไปดูใน YouTube มาค่ะก็เลยเอาโกโก้มาหมักจ้ะเอามาหมักเอามาตาก เอาแล้วก็เอามาคั่วแล้วตอนนี้ทำช็อกโกแลตคนเดียวได้แล้วจ้ะ
แป้งช็อกโกแลต
มีช็อกโกแลต
อ๋อ
ค่ะ
เจ้า
แล้วก็ โกโก้ขมชงกินคนเดียวได้แล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
อ๋อ โอ้ เก่งขนาดเลยนะเจ้า อันนี้กี่ปีเจ้าโกโก้ที่ผลผลิตแล้วเนี่ยเจ้า
สองปีค่ะสองปีเมื่อเดือนพฤษภาเนี่ยค่ะเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยจ้ะ
สองปี เจ้า อ๋อ เมื่อโควิดเมื่อกี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนี้ได้ผลผลิตแล้ว
แม่น ค่ะ
เจ้า
ค่ะ
โควิด สิบเก้า
แม่นค่ะ
ก็ทำให้เราสามารถจะ
จ้ะ
อ่า จากผู้บริหารที่อยู่ในห้องแอร์เนาะ ตอนนี้ก็ปิกมาใช้ชีวิตที่บ้านเนาะ
ค่ะ
หลังจากที่ต้อง
จ้ะ
อ่า เพราะว่าช่วงนั้นเปิ้นก็ยังว่าเนาะ เปิ้นบ่ไปทางไหนทำงานจากบ้านกันเนาะส่วนใหญ่
แม่น แม่นจ้ะแม่นจ้ะ
เขาก็ต้องปรับตัวเหมือนกัน พอปลูกโกโก้ปุ๊บ
จ้ะ
ตอนนี้ให้ผลผลิตแล้ว แปรรูปเป็นช็อกโกแลตแถมเนาะเจ้า ก็
เรียบร้อยค่ะแล้วก็ที่บ้านเนี่ยก็เป็นศูนย์เรียนรู้ให้ทุกคนมาดูเลยว่าการเป็นผู้บริหารระดับสูงที่สูงเงินเดือนเยอะๆแล้วก็ขึ้นมาเป็น
อ๋อ
เกษตรกรมือใหม่แล้วอยู่ได้อย่างไรให้มันมีความสุข
เจ้า
สุขภาพแข็งแรงด้วยนะเจ้า
อ๋อ
สุขภาพแข็งแรงถ้ามันได้ออกกำลังกายนะ
<chuckles> เจ้า
ก่อนเนี่ยมันอยู่ที่ห้องแอร์หนักเจ้ามันเจ็บเต้าเมาหัวเราจะบดเดียวแบบนี้ค่ะอากาศนั้นมันมีเจ็บเต้าแบบมีเมาหัวค่ะแข็งแรง
อืม <chuckles>
สามารถ
เจ้า สุขภาพก็ดีเนาะ ได้กินอาหารที่มีความปลอดภัยนะเจ้า พอที่นี่เองก็เป็นศูนย์เรียนรู้ เปิ้นฮ้องว่าหยังเหรอ
เจ้า
ต้นแบบ ธกสนะเจ้า บ้านเพิ่งนะเจ้าของคุณศรีไพรสุภานะเจ้าก็เป็นอดีตผู้บริหารของภาคเอกชนเปิ้น
เจ้า
ตอนนี้ก็ปิกมาทำการเกษตรหลังจากที่เจอโควิด
เจ้า
สิบเก้า นะเจ้าก็อยู่ที่ตำบลแม่หอพระอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ลูกค้าธกสเฮาสาขาเมืองแกนนะเจ้า ตอนนี้ปลูกโกโก้แปรรูปเป็นช็อกโกแลตได้ แล้วก็มีฐานเรียนรู้เรื่องของบ้านนี้มีรักอย่างเงี้ยเจ้าปลูกผักกินเองของธกส
เจ้าปลูกกินเองค่ะ
อ่า
ค่ะ
เป็นใดพ่องตรงปลูกผักนี่เราปลูกอะไรอย่างพ่องอ่ะเจ้าที่ที่เกษตรกรไปเรียนรู้ได้ที่ศูนย์เรียนรู้เจ้า
อืม อ๋อจ้ะ คือถ้าเราเราเราจะปลูกเอาเราเอาตัวกองเราเป็นมาตรฐานว่าเขามักอย่างเขาปลูกอันนั้นจะอย่างสมมติว่าอย่างสมมติว่าเอ่อพริกนี่มันจำเป็นอยู่แล้วแต่ขาจะไทยมันจำเป็นอยู่แล้วอันอย่างที่มันจำเป็นที่เราจะต้องไปไปแต่ก่อนเราไปซื้อสิ่งเราปลูกอันนั้นก่อนจ้ะ
ค่ะ
ทีนี้อย่างที่เขามักเขามักผักกาดเขาก็ปลูกผักกาดเขามักถั่วเขาก็ปลูกถั่วอะไรแบบก็คืออย่างที่เขามักอย่างเงี้ยแต่นี่บอกมักผักสลัดเขาก็บอกปลูกผักสลัดเนี่ยค่ะ
เจ้า <laughs> เจ้า เจ้า อ๋อเป็นคนเมืองเนาะ
แต่แต่อันนี้ที่มันจำเป็น
เจ้า
จะอันนี้ที่มันเป็นสมมติว่า มะเขือส้มนี่นะจะเขาเขาชอบกินเขาชอบกินนั้น
เจ้า
น้ำเงี้ยวเองแต่เขาจะปลูกมะเขือส้มไว้ค่ะ
เจ้า อ๋อ
เนี่ยหอมป้อมหอมป้อมนี้อะไรจะเขาก็ปลูกคนเดียวเขาต้องซื้อค่ะ
เจ้า อ๋อ
ทุกอย่างมีในสวนค่ะอยู่ในพื้นโกโก้อะไรก็เพิ่งไปดูด้วยกันเพราะว่าโกโก้เป็นผลไม้ที่เอ่อชอบกินอาศัยนะก็ชอบอยู่กับพี่เลี้ยงเปิ้นจะก็คืออยู่ด้วยกันให้ให้ระบบนิเวศเปิ้นดูแลกันค่ะ
อันนี้ เจ้า อ๋อ ปลูกผักใต้ต้นโกโก้เนี่ยกะเจ้า
แม่จะ
อ๋อ
จะจะอยู่ปลูกด้วยกันค่ะค่ะในในสวนนี่ก็มีมดค่ะมีเงาะมี
เจ้า
ม่วงมีน้องนา มีแก้วมังกรมีทุกอย่างค่ะในภายในภายในพื้นที่ที่จำกัดในระดับของปลูกหมดค่ะค่ะ
เจ้า อืม
จะ
เจ้า
โอ้จะต้องไปซื้อของคนอื่นก็มีลองกองด้วยนะคะ
เจ้า เอาไม่
มีลองกองเนี่ยอย่างเดียวจะ
ไม่ถึง
ปลูกไว้ค่ะ
ไม้ผลเราก็ปลูกนี่นะเจ้า แล้วขณะเดียวกันเราก็ปลูกพืชผักสวนครัวเอาไว้กินแซมอยู่ในสวนผลไม้ตรงนี้
เจ้า เจ้า
ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ให้มันเกื้อกูลกันนี่นะเจ้าเนาะ
แม่นค่ะ จะอันผักข้างถนนก็ปลูกของคนจะก็คือด้วยความที่เราเป็นคนชอบกวาดถนนจะกวาด
แล้วก็
ถนนการดูแลความเรียบร้อยของถนนจะตรงไหนเป็นที่ว่างก็ปลูกก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ของเราเลยจ้ะก็คือปลูกมันงามเลยค่ะปลูกมันงามหน้าบ้านปลูกให้ชาวบ้านต้นหันว่าเออมัน
เจ้า
ตั้งแต่ข้างถนนมันก็ยังสามารถปลูกผักแต่งกินได้เนาะปลูก ปลูกอย่างแม่ที่รู้ปลูกต้นต้นต้นอย่างเงี้ยค่ะให้มันก็รื่นกับบ้านเนี่ยค่ะ
เจ้า เจ้า ก็คือหน้าบ้านก็ปลูกเป็นไม้ดอกตัวเองนะเจ้า ไม้ประดับเนาะ
เป็น ดอก
เจ้า
เจ้าไม่ดอกไม่ประดับแล้วปลูกสูงก็ต้นที่โกโก้ค่ะแต่งามอยู่จ้ะ
เจ้า ก็ถือว่าเราพยายามใช้พื้นที่ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ อู้มาตึงโม่ตรงมวลนี้พื้นที่ที่เราบริหารจัดการนี้บ่นักเกินกำลังเราแม่นก็เจ้า
แบบเกินกำลังแต่เพราะว่าเกินกำลังเนี่ยมันจะยากให้เราเนี่ยจะต้องมีต้นทุนเดี๋ยวต้องไปจ้างเพิ่มมันก็จะเอาที่เขาสามารถดูแลดูแลได้ค่ะแต่ต้องจ้างคนอื่นต้นเอาอยู่ใกล้บ้านเราตัวเองจะ
เจ้า เจ้า
ดูแลได้ทั่วถึงค่ะ
เจ้า ก็ถือว่าเป็นต้นแบบแต๊ๆเลยนะเจ้า ศูนย์เฮียนฮู้ต้นแบบธกสบ้านเพิ่งนะเจ้า อยู่เลขที่ สิบเอ็ด หมู่สาม ตำบลแม่หอผ้า อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ลูกค้าธกสสาขาเมืองแกนนะเจ้า คุณศรีไพรสุภา และในส่วนของการปลูกกินเอง แล้วก็แบ่งปันแลกเปลี่ยนกับร้านอาหารหรือว่าคนใกล้เคียงแล้ว ในส่วนของธกสเปิ้นเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงอย่างใดเขาเพิ่มเติมแหมกับเจ้า คุณศรีไพรเจ้า
เจ้าทางกสเพิ่นก็ดูแลดีค่ะบางทีเนี่ยเพิ่นก็อย่างสมมติว่ามีคนสนใจที่อยากจะดูงานนี่นะเจ้าทางเพิ่นก็ติดต่อผ่านธกสมาธกสเพิ่นก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้เจ้าก็จะมาช่วยค่ะมาช่วยดูแลบริหารจัดการสถานที่อันนี้ช่วยเจ้าค่ะ
อืมเจ้า
แล้วก็เพิ่นก็ทางทางธกสเนี่ยก็ก็จะช่วยจะดูแลจะมีงบประมาณที่ถ้าเรามีความประสงค์อยากจะได้นั้นนี่เราก็อยากจะบอกเพิ่นไป
เจ้าแล้วก็รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ช่องทางการติดต่อที่ศูนย์เฮียนฮูต้นแบบธกสบ้านเพิ่งเฮาเบอร์โทรศัพท์ก็ได้เจ้า
เจ้าเอ่อทางศูนย์เรียนรู้ของเราค่ะยินดีที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ที่เป็นประสบการณ์ล้วนๆจากจากตัวข้าเจ้าเองซึ่งซึ่งมีโอกาสได้สัมผัสและลงมือด้วยตัวเองนะเจ้าถ้าใครคิดว่ามองเห็นว่าทางศูนย์เรียนรู้อยากจะเข้ามาดูเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์การแลกเปลี่ยนประสบการณ์อะไรกันเนี่ยค่ะก็ยินดีนะเจ้ายินดีที่จะให้มาดูงานที่ศูนย์เรียนรู้ได้โดยเฉพาะในเรื่องของการโกโก้และการแปรรูปโกโก้นะเจ้าก็คือทางศูนย์เรียนรู้นี่ยินดีค่ะสามารถติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลขศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ หก สอง ศูนย์เจ้า
เจ้าแหมกำนึ่งก็ได้เจ้าเบอร์โทรศัพท์เจ้า
ศูนย์ แปด หกค่ะ หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ หก สอง ศูนย์
พอเวลาของรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพวันนี้ก็เสี่ยงเหียประเดขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับในที่ดำเนินรายการพร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนฝากกันได้ทุกวันจันทร์และวันการหกโมงเกิงแผ่วเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกวันนี้เวลาเสี่ยงยินดีชนะที่ติดตามสวัสดีเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมกหรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ